คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมคะว่าการเลี้ยงลูกแบบบ้านเราเนี่ยค่ะ อย่างที่เราเคยชินเนี่ยนะคะ มันแตกต่างจากประเทศอื่นเขาไหม ยกตัวอย่างอย่างเช่น ลูกไม่เชื่อฟังเนี่ยค่ะ พ่อแม่คนไทยก็จะดุหรือว่าลงโทษ ส่วนประเทศอื่นเนี่ยก็ใช้วิธีการไหนกันนะ หรืออย่างการเรียนเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าพ่อแม่คนไทยเนี่ยก็จะเน้นเรื่องเรียนนะคะ สังเกตไหมคะว่าวันหยุดเนี่ยโอ้โห เด็กๆไปเรียนพิเศษกันเต็มไปหมดเลย คุณพ่อคุณแม่เชื่อไหมคะว่า เด็กไทยเนี่ยได้ชื่อว่าได้รับการเลี้ยงดูแบบประคบประหงมจากพ่อแม่ ซึ่งในขณะที่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะดูแลตัวเอง มีระเบียบวินัยแล้วก็ฉลาดแล้วก็แข็งแกร่งได้ตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะคะ Kids Family เด็กฉลาดมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกแบบพ่อแม่ญี่ปุ่นทำให้เด็กญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขามีทั้งความฉลาดและก็ความแข็งแกร่งที่แตกต่างจากเด็กชาติอื่น ที่อายุเท่าๆกันมาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาพูดคุยเรื่องเลี้ยงลูกด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kids Family เด็กฉลาดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อยากจะยกตัวอย่างให้คุณพ่อคุณแม่เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ พ่อแม่คนไทยเนี่ยนะคะจะใช้การดุหรือว่าลงโทษเพื่อให้ลูกๆเชื่อฟังใช่ไหมคะ แต่ส่วนพ่อแม่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะใช้การพูดคุยกับลูก พ่อแม่คนไทยเน้นการเรียนให้ได้ผลเรียนดี แต่พ่อแม่ญี่ปุ่นเน้นเรื่องการเรียนรู้ทั้งในและก็นอกห้องเรียน คลิปนี้นะคะมาดูเคล็ดลับลูกฉลาดและแข็งแกร่งแบบพ่อแม่ญี่ปุ่นกันค่ะ เลี้ยงลูกให้ฉลาดและแข็งแกร่งแบบพ่อแม่ญี่ปุ่น ให้เดินทางเองตั้งแต่ยังเล็ก พ่อแม่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยค่ะพึ่งพาตัวเอง แต่พ่อแม่ไทยเนี่ยยังต้องประคับประคองแล้วก็ช่วยเหลือลูกมากกว่า พ่อแม่คนญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะปล่อยให้ลูกเดินทางไปโรงเรียนคนเดียวเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ พวกเขามีแนวคิดว่าการให้ลูกเดินไปโรงเรียนคนเดียวเนี่ยคือก้าวแรกในการฝึกให้เด็กนั้นสามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ เชื่อไหมคะว่าโรงเรียนในญี่ปุ่นหลายแห่งเลยนะคะ ก็มีนโยบายสนับสนุนแนวคิดนี้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะพบเห็นจนชินตาเลยคือเด็กตัวเล็กๆเนี่ยค่ะแบกเป้เดินทางขึ้นรถไฟคนเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กๆนะคะได้พึ่งพาตัวเองได้ เกิดความมั่นใจแล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองเป็นตั้งแต่ยังเล็กเลยค่ะ ให้รับผิดชอบงานบ้าน คุณพ่อคุณแม่เชื่อไหมคะว่าเด็กญี่ปุ่นทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้วิธีทำความสะอาดห้องอย่างถูกต้องตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ในขณะที่เด็กเล็กๆชาติอื่นเนี่ยค่ะรู้จักแต่เล่นสนุกสนานค่ะ เด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานบ้านง่ายๆตั้งแต่อายุ สองถึงสาม ขวบแล้ว เรื่องนี้นะคะจะช่วยฝึกวินัยความภูมิใจที่เด็กสามารถทำได้ และก็รวมทั้งปลูกฝังให้เด็กรู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะไม่แปลกเลยนะที่เราจะเห็นหนังสือตำราพวกเคล็ดลับจัดบ้านญี่ปุ่น หรือว่า ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านสารพัดเลยนะคะ สอนให้ลูกดูแลตัวเองตั้งแต่ยังเล็ก นอกจากที่จะไปโรงเรียนด้วยตัวเองแล้วเนี่ยเด็กญี่ปุ่นยังถูกปลูกฝังเรื่องการพึ่งพาตัวเองตั้งแต่เตรียมอนุบาลเลยค่ะคือการดูแลข้าวของส่วนตัวการทำความสะอาดหลังเล่นเรียบร้อยแล้วการปลูกฝังเรื่องนี้นะคะตั้งแต่ยังเล็กๆเนี่ยค่ะทำให้เด็กมีความรับผิดชอบและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ค่ะ วางกฎระเบียบที่ชัดเจน พ่อแม่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะฝึกให้ลูกรู้จักรับผิดชอบต่อสังคมตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะคะสำหรับพ่อแม่ไทยก็จะเน้นในเรื่องของความกตัญญูและการเชื่อฟังผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะตั้งกฎระเบียบในบ้านไว้โดยให้เหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมต้องทำตามกฎ ไม่ใช่ใช้คำสั่งหรืออำนาจในการบังคับให้ลูกทำนะคะคือเขาจะเน้นการอธิบายให้ลูกเข้าใจว่าทำไมหรือเพราะอะไรถึงควรทำเป็นการปลูกฝังพื้นฐานในเรื่องของระเบียบวินัยและก็การยอมรับกติกาของสังคมนั่นเองค่ะ ให้ความสำคัญกับการกิน เคยเห็นภาพไอเดียตกแต่งอาหารที่แบบว่าน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งเยอะแยะมากมายไหมคะ จนแบบว่าเราเห็นแล้วเรายังไม่กล้ากินเลยอ่ะนี่แหละค่ะแสดงว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาใส่ใจเรื่องการกินมาก คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาจะเตรียมอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็หน้าตาน่ารักนะคะเพื่อกระตุ้นให้ลูกเนี่ยอยากกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพตัวเองค่ะซึ่งถ้าเราเนี่ยนะคะไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีความสามารถทางด้านอาหารอาจจะโฟกัสในการเลือกวัตถุดิบที่มาประกอบอาหารให้ดูมีสีสันหรือว่าใช้จานที่น่ารักน่ารักช่วยลูกเราก็ได้ค่ะ สนับสนุนให้ลูกออกแรงเต็มที่ แรงในที่นี้นะคะก็คือการออกกำลังกายออกพลังนั่นเองค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะสนับสนุนให้ลูกมีกิจกรรมที่แบบเรียกว่าออกแรงนะคะอย่างน้อยเลยหกสิบนาทีต่อวันค่ะอย่างเช่นเล่นกลางแจ้งการเดินหรือว่าขี่จักรยานแบบนี้นะคะจะทำให้ลูกไม่รู้สึกว่าการออกกำลังกายหรือว่าการออกแรงในที่กลางแจ้งเนี่ยเป็นเรื่องร้อนหรือว่าไม่สนุกนั่นเองนะคะ ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว พ่อแม่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะยังส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยโดยภาพรวมเนี่ยนะคะเป็นคนที่ทำงานหนักจริงจังเคร่งเครียดแต่ว่าพวกเขาก็จะหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวค่ะอย่างเช่นการกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา การทำอาหารด้วยกันนะคะการใช้เวลาร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆที่สามารถทำได้นะคะและอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับลูกผ่านกิจกรรมที่มีความหมายแบบนี้นั่นเองค่ะ
ติดแล้ว เสร็จแล้ว
เราก็อยากใช้อันต่อไปแล้วอ่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะมีอีกเรื่องที่อยากจะเสริมในคลิปนี้นะคะมีสารคดีเรื่องหนึ่งอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันค่ะเรื่อง Japan's Independent Kids เด็กพึ่งตัวเองของญี่ปุ่นค่ะ เป็นเรื่องราวสังคมการเลี้ยงลูกแบบญี่ปุ่นนะคะ โดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะเขาจะปล่อยให้ลูกสาววัยเจ็ดขวบประมาณสักปหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ไปโรงเรียนเอง ซึ่งในการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ยเป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรเลยค่ะ มีทั้งเดินไป ขึ้นรถไฟอยู่หลายสายกว่าจะไปถึงโรงเรียนเลยนะคะ Kids Family จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับการเลี้ยงลูกให้เก่งฉลาดและแข็งแกร่ง พร้อมกับมีความน่ารักเติบโตอย่างสมวัยด้วยคุณภาพของพ่อแม่ญี่ปุ่นค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ทั้งหมดเนี่ยนะ บางเรื่องนะคะอาจจะทำได้ บางเรื่องอาจจะทำไม่ได้ในสังคมบ้านเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ลองนำมาปรับใช้ในการเลี้ยงดูลูกของเราด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวการเลี้ยงลูกไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kids Family เด็กฉลาดถึงเป้าหมาย หนึ่งแสน follow up เร็วๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ
ค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ